มาเร็ว มาเร็ว นอนน้ำเร็ว ฮ้อนแดดแล้ว ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว นอนน้ำกัน มา มานอนน้ำ นอนน้ำ ฮ้อนแดดแล้ว พ่อสิพาไปนอนน้ำมา เอ้ย เรียงแถวมา เรียงแถวมา เอา เอา อีหล่าแม่ อ้าว คืออ้าปากเซเวแท้วะ <laughs> ว่า ดีใจเด้ สิได้หยอก <laughs> ไป นอนน้ำกันดีกว่า พาไปนอนน้ำ ดีใจหลายคนเอิ้นมาน่ะ จะสนกัน สนเขาบาด ไป ไป นอนน้ำ นอนน้ำ จะพาไปนอนน้ำ น้ำว้าถืกโซนท้าย มีแผลเล็กน้อย ถึงปานกลาง <laughs> ไปยัง นอนน้ำผุ่น พ่อเปิดประตูแล้ว อย่ากวนกันเด้อ กินบ่เบิดต้นเนี่ย หญ้าอยู่ในหางน่ะ บุ้ย หญ้าอ่อนๆ กินกันไม่หมด ไป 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 ย่าง ย่างลูกย่าง ไป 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 นอนน้ำไหม ไปนอนน้ำผุ่น พ่อเปิดประตูให้แล้ว ไปเร็วเร็วเร็ว ไป ไปนอนน้ำเร็ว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  นอนน้ำเร็ว อุ้ย หญ้ากินบ่เบิดผุ่นในหางอ่ะ ไป นอนน้ำ นอนน้ำ ไป นอนน้ำ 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 นอนน้ำแล้วเขานอนคอก ลงน้ำแหมลูก ลงน้ำแหม ไปผะหยังพุ่น ลงน้ำแล้ว ลงเร็ว ลงเร็ว กินฮอดยอดพร้าวเว้ย ลงเร็ว ไป ลงน้ำ ไปลงน้ำมา ตุลูด ตุลูด ลงเลย ตุลูด ตุลูด บึ้ม บึ้ม ตุลูด มันสูง ตุลูด ตาม ตาม ท่าน้ำสูงอ่ะ ลงตาม มีกันอยู่ห้าสาว มีกันอยู่ห้าสาวนะคะ ลอยน้ำซะแล้วคุณ มักคักตั๊วลอยน้ำ ลอยน้ำเล่นนี่มักคัก เย็นสบาย ลอยน้ำเล่น แม่พูนทรัพย์เป็นจ่าฝูง ลอยน้ำตอนใกล้เที่ยง แช่น้ำแล้วก็จะขึ้นนอนเข้าคอก กินหญ้าในคอกนะคะ เหลือห้าตัวห้าสาวนะคะ กำลังพอดีเลี้ยงง่ายห้าตัว